กรุงเทพมหานครนะครับ ก็นั่งเพิ่งเข้ามา ดูทีวีอยู่เมื่อตอนตอนสัก ห้าโมงครึ่งอ่ะ สิ่งที่เห็นอยู่จะนับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาหรอกครับ เราก็ยังตามเขาอยู่เยอะ ซึ่ง อาจจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะจะสู้ไม่ได้แล้วล่ะสู้ท่านดอกเตอร์ชัชชาติไม่ได้แล้ว แต่ผมก็อยากจะบอกพี่น้องสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนว่า ในสิ่งที่ ประชาชนตัดสินใจเลือกนะครับเราก็ ให้เกียรติพี่น้องประชาชนซึ่งเขาคิดว่าเขาคงจะเลือกคนที่ถูกใจและคนที่ เข้าใจเขาและเขาเข้าใจ ผมเชื่อนะเชื่อว่าดอกเตอร์ชัชชาติคงชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าดูนะดูจากทีวีอยู่ ผมก็ฝาก สื่อมวลชนไปถึง พี่น้องประชาชนก็ ขอขอบคุณทุก คะแนนทุกกำลังใจทุกแรงใจจะได้มากได้น้อยไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเขา ให้ความไว้วางใจเราเป็นบางส่วนแล้วส่วน นโยบายต่างๆผมก็ฝากฝากไว้เลยนะครับฝากดร.ชัชชาติว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วย ต่อยอดในสิ่งที่เราค้างเอาไว้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนก็ต้องไว้ใจดร.ชัชชาตินะครับ เพราะว่าพี่น้องเลือกเขาแล้ว แสดงว่าพี่น้องให้ความไว้วางใจเขาผมฝากนิดเดียวฝากให้ให้อาจารย์ชัชชาติช่วยไป ดูต่อให้มันสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณอัศวินคะขอถามสั้นๆนิดเดียวค่ะ แปลกแปลกใจไหมคะว่ามีผลออกมาเป็นแบบนี้
ไม่ไม่ได้แปลกใจเลยผมผมผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเราให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับกีฬานะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็ก็ดีแค่นั้นเองเพราะเราตัดสินใจมาเลือกแล้ว มันไม่มันไม่มีชนะทั้งสามสิบคนหรอกมันต้องมีชนะคนเดียวแพ้ยี่สิบเก้าคนครับผมไม่ไม่ได้แปลกใจอะไร ยอมรับคำตัดสินของพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณนะ
หลังจากนี้วางแผน หลังจากนี้วางแผนทางการเมืองว่ายังไงบ้าง
ไม่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยพักผ่อนครับพักผ่อน สนามไหนก็ไม่มีครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการแถลงของคุณอัศวินขวัญเมืองนะครับผู้สมัครท้าชิงผู้ว่าเบอร์หกนะครับซึ่งคุณอัศวินนั้นก็กล่าวเพียงสั้นๆนะครับ ว่าเคารพการตัดสินใจของพี่น้องชาวกทมนะครับ พร้อมกับฝากไปยังคุณชัชชาตินะครับ ว่านโยบายไหนที่ทางคุณอัศวินนั้นมีการทำไว้และยังไม่เสร็จ คุณชัชชาติ
ค่ะคุณผู้ชมคะทางพลตำรวจเอกชัชชาขออภัยค่ะทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะก็ได้ลงมาแถลงเปิดใจนะคะกับสื่อมวลชนหลังจากที่หลังจากที่เอ่อปิดหีบการเลือกตั้งไปตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะจนถึงขณะนี้ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะคะแนนตามหลังคู่แข่งอยู่มาเป็นอันดับที่ห้าซึ่งเมื่อกี้นะคะทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็บอกนะคะว่า ผมอาจจะสู้คุณชัชชาติไม่ได้แล้วนะคะแล้วก็มั่นใจว่าคุณชัชชาติเนี่ยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ก็เป็นการแถลงเปิดใจสั้นๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งณขณะนี้นะคะผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ คุณชัชชาตินะคะก็คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะทะลุหลักแสนขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสองแสนกว่าแล้วนะคะส่วนอันดับสองแล้วก็อันดับสาม ก็จะเป็นการ เบียดกันนะคะระหว่างคุณวิโรจน์แล้วก็ดร.เอนะคะ ส่วนอันดับสี่จะเป็นคุณสกลทีนะคะแล้วก็อันดับที่ห้านะคะคุณอัศวินขวัญเมืองนะคะ พี่แอนคะเดี๋ยวมีแถลงอีกไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ค่ะซึ่งทาง ทีมประชาสัมพันธ์ของคุณชัชชาตินะคะก็ยืนยันว่า หลังจากนี้จะไม่มีแถลงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นการ แถลงของ คุณอัศวินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่า ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อผู้สื่อข่าวถาม คุณอัศวินว่า เส้นทางเส้นทางการเมืองของคุณอัศวินเนี่ยจะมีการลงเลือกตั้ง ค่ะขออภัยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะทางผู้สื่อข่าวก็พยายามถามพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการลงเลือกลงสมัคร เลือกตั้งครั้งใหญ่ไหมทางคุณอัศวินเองก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนนะคะ ขอบสวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแถลงของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง และจะไม่มีการแถลงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราถามเช็คกับทาง พี อาร์ มา ซึ่งบรรยากาศที่อาคารรัฐกรุงเทพนี้นะคะก็ตั้งแต่ช่วงเย็นก็สื่อมวลชนนะคะก็เดินทางมาติดตามการทำข่าวแล้วก็ลุ้นผลการนับคะแนน กันจำนวนมากนะคะ ซึ่งจากการ ให้สัมภาษณ์ของคุณอัศวินเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นในๆว่ายอมรับผลการเลือกตั้งนะคะเพราะว่าคะแนนตอนนี้คุณอัศวินเองมาเป็นอันดับที่ห้านะคะคุณผู้ชมซึ่งทิ้งห่างกับคุณชัชชาติค่อนข้างเยอะค่ะเนื่องจากตอนนี้คะแนนของคุณชัชชาติ คะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ทะลุสองแสนกว่าไปแล้ว นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูติดตามกันนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการก็ออกมานะคะว่าคะแนนอันดับหนึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นคุณชัชชาตินะคะแล้วก็อันดับที่ห้าก็คือคุณอัศวินขวัญเมือง ตอนนี้นะคะแต่ละหน่วยเลือกตั้ง แต่ละวอลลุ่มนะคะก็มีผู้สื่อข่าวของข่าวสดเกาะติดการนับคะแนนอยู่นะคะ ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ทีมงานของคุณชัชชาตินะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่อาคารรักกรุงเทพนะคะโดยทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อกี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่า เอ่อยอมรับผลการเลือกตั้งนะคะแล้วก็คิดว่าคุณชัชชาติเนี่ยน่าจะชนะแน่นอนเพราะว่าคะแนนตอนนี้เนี่ย ทิ้งห่างกับคุณชัชชาติค่อนข้างเยอะนะคะ